สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map SkyBall ครับผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2 เกียนก็จะพาไปทัวร์ map นี้นะครับ อันนี้ผมได้สมัครตัว ID ไก่ตันนะครับ แต่ไม่ได้ตัน map ไหนนะครับ เป็นแบบเพิ่งสมัครสดๆร้อนๆเลยครับ เพราะว่าผมจะพาไปเอาโค้ดนะครับ ผมได้รวบรวมโค้ดที่ผมรู้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโค้ดของ map SkyBall นะครับสงครามแห่งเทพเจ้านะครับ เริ่มแรกนะครับ ถ้าเราจะหา map นี้ใช่ไหมครับ ให้พิมพ์อย่างนี้ครับ มัน search หาเจอแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงแรก ๆที่ map ได้ ออกมานะครับ มันไม่เจอเลยครับ search ยังไงก็หาไม่เจอนะครับ ผมก็เคยลองเอา ID ไก่ไปหาครับ ปรากฏว่าไม่เจอ แต่เดี๋ยวนี้ ก็เจอแล้วนะครับนี่ครับนี่ SkyBall แล้วก็เว้นวรรคนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับ map นี้นะครับนี่ครับ แล้วเราก็เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้คนก็เล่น 89 คนนะครับ ผมเข้ามาอัดคลิปช่วงบ่าย 2:30นะครับ นี่ครับ โค้ดเท่าที่ทราบนะครับ ก็มีบอกอยู่นะครับ ในนี้ไหนล่ะ โค้ด SkyBall ครับ รวมอันนี้ด้วยเดี๋ยวก่อนอื่น ให้เราเข้าไปกดเล่นเกมก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเซต God of War นะครับ เอ้ยโอ้โห ผมจะเข้า มาทำคลิปโค้ด เล่นเลยครับ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ก็จะสอนเล่นเป็นให้ดูเลยนะครับแบบสดๆเลยนะครับมาดูกันครับ Q คือถ้าเริ่มแรกเราใช่ไหมครับ เราจะนี่ครับ ถ้ากด Q เราจะบินครับ อย่างเงี้ยบินปุ๊บ พอละกด F ตีครับ นี่ครับนี่ผมจะมา ทำคลิปโค้ดนะครับ ปรากฏว่าเข้ามาปุ๊บ ก็เข้าไปใส่ปั๊บเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ครับ ยังไม่ได้ตรงได้ตีดาบแล้วโอ้โห มีหมัดสุดมาแล้วนะครับ แล้วก็ Explosion Black Hole นะครับ นี่ครับ ระยะการตีเหมือน มันไกลขึ้นแล้วนะครับ ที่ผมเคยอธิบายไว้ในคลิปอยู่นะครับ แล้วบอลก็เร็วขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องรอนานนะครับ เกมครั้งหนึ่งต่อครั้งนะจะเรียกว่าต่อครั้งประมาณ ไม่นานครับ ไม่เกิน 3-4 นาทีก็ อย่างช้าสุดคือเห็นผลนะครับ ก็จะจบไวนะครับ ครับ ตอนนี้เขาน่าจะไม่มีรีบอลกันนะครับ นี่ถ้าเราหันหน้าไปทางไหนบอลก็จะไปทางนั้นนะครับนี่ คราวนี้เอาลงล่างมั่งนี่ต้องสลับนะครับ บนมั่ง ล่างมั่ง ล่างต่อ บนต่อ เอ้ยบนต่อ เอาคนนู้นมั่งเดี๋ยวนะผมเล็งไปก่อน ยังมีคนหนึ่งครับตอนนี้เหลือ3คนนะครับโอ้โห ผมไม่มี ability เลยครับ <laughs> อันนี้ เพิ่งเข้ามานะครับ ID ไก่ครับแต่ไม่ตันสักแมปนะครับเพราะว่าเพิ่งสมัครเอ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วครับเร็วเฮ้ยเดี๋ยวใกล้หน่อยเดี๋ยวใกล้หน่อยเอ้ยลงล่างไป เฮ้ยมาเจอพลังดาบ เริ่มแรกนะครับ การตีออฟดาบหรือตีบวกดาบมีผลนะครับมันจะเพิ่มความเร็วของดาบนะครับเอ้ยไม่ใช่ความเร็วของบอลนะครับมีเกาะด้วยเขามีเกาะนะครับ อุ้ยเอ้ย อ่ะเดี๋ยวมาต่อนะครับเดี๋ยวกด AFK ก่อนนะครับรู้เลยคือเขาจะเข้ามาตีใกล้นะครับผมก็แบบกดดักไม่ทัน อ่ะ มาต่อนะครับอ่ะเริ่มจากไหนก่อนนะครับเท่าที่ผมรวบรวมโค้ดมาครับวิธีเติมโค้ดเอาเพชรนะครับนี่นะครับ กดตรงนี้นะครับนี่ด้านซ้ายบนนะครับนี่ตรงนี้นะครับกดปึ๊บ เอาที่อธิบายของ map มาก่อนนะครับ express อะไรนะอ่านว่าอะไรนะ expression เหรอเอ้ย อ่านผิดขออภัยนะครับ เริ่มก่อนเลยนะครับ Skyball นะครับพิมพ์ไปเลยครับ Skyball ติดกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็พิมพ์ตัวใหญ่ไปด้วยเอาเล็กได้ไหม จาก 1,900 แล้วเฮ้ยเอ้ยได้เป็น10,000แล้วครับจากนั้นก็โค้ดต่อไปนะครับ ก็ G2 เกียนโอ้ไม่ใช่นะครับ G คือให้ไปก๊อปตรง YouTube เลยนะครับตรงเข้าไปกดหน้าช่องเลยนะครับก็จะมี G2G Gaming TV 6 นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ก่อนนะครับอ่ะ ช้าๆนะครับ G2G โอ้นึกช่องไม่ออก G2G G2G แล้วก็ GAMING แล้วก็ TV 6 นะครับ ฮึบนี้ได้มาอีก10,000นะครับต่อไปเท่าที่ผมไปรวบรวมมานะครับจากช่อง Star TikTok นะครับ อยู่2คนนะครับที่เขาได้ไลฟ์สดไปก่อนหน้านี้ครับประมาณอาทิตย์ ที่แล้วหรือนู่นมั้งที่ผมไปดูนะครับก็มีไผ่ป๊อกนะครับคุณไผ่ป๊อกก็ ช่องเขาชื่อว่าอะไรนะเดี๋ยวผมนึกก่อนนะครับ P A <laughs> P A I มันต้องตัวใหญ่เลยไหมเนี่ย P A I P O C K K ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เฮ้ยเอ้ยถูกต้องครับต่อไปคนสุดท้ายนะครับสโลแวนครับ อันนี้ก็ Star TikTok นะครับก็ไปดูได้นะครับเขาก็ ทำคลิปสั้นหลายหลาย map นะครับก็ไปดูเอานะครับอยู่ TikTok ส่วนมากจะไปอยู่ใน TikTok กันทั้งนั้นส่วนผมอยู่ที่ YouTube นะครับอ่ะต่อครับสโลแวนครับโค้ดต่อไปเลย S L L I V L N ถูกเปล่าวะ เอ้าไม่ถูกเฮ้ยเดี๋ยวผมพิมพ์อะไร ผิดไปเปล่าวะเดี๋ยวนะครับ พิมพ์ตัวเล็กได้ไหม S A L I V A N สโลแวนเอ้าไม่ถูกอ่ะหรือผมเติมไปแล้ว โค้ดต่อไปคือสโลแวนนะครับลองไปพิมพ์ชื่อเขาดูนะครับโอ้โหอุตส่าห์มาทำเดี๋ยวผมเอาอีกรอบ S A L I V A N เอ๊ะเดี๋ยวผมขอไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองพิมพ์ใหม่นะครับก็คืออีกโค้ดอีกตัวหนึ่งมันก็คือ Slowan นั่นเองนะครับเดี๋ยว ลองพิมพ์เป็นตัวใหญ่นะครับ S A L I ก็พิมพ์ถูกแล้วนะ V A N คือเป็นชื่อช่องเขานะครับช่อง TikTok เขาก็ Slowan มั้งเฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะอุ้ย เอ้ยไม่ได้ได้ไง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปถามใครเจอผู้พัฒนาก็ไปถามเอานะครับถ้าจำไม่ผิดคือสโลแวนครับตัวหลักผมเติมไปอยู่นะครับ2 อา 3 อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ ช่วงที่ map ออกแรกๆนะครับ น่าจะเป็นสโลแวนนะครับก็คือชื่อช่องเขาแหละ แล้วก็มีโค้ดตัวไหนอีกครับโค้ดอีก map หนึ่งของทีมงานก็คือทีมงานที่ทำ map นี้นะครับเขาก็ ชื่อว่า Skyfall ครับ SK อันนี้คือรู้จักผู้พัฒนาครับ SKY มันต้องพิมพ์ตัวลองไม่พิมพ์ตัวเล็กก็ดูเอ้ยตัวเล็กลองตัวเล็กก่อนนะครับ Skyfall อันนี้เป็น map PvP Hardcore นะครับแป๊บเดียวตายนะครับเฮ้ยนี่ได้10,000ครับเอาอันนี้ก็ได้ครับนี่สโลแวนเดี๋ยวผมขอไปเช็คทีนะครับ เดี๋ยวผมไปถามให้นะ ทำไมพิมพ์ไม่ได้งงเหมือนกันหรือผมพิมพ์ผิดนะครับ ชื่อช่องของเขาดาว TikTok เลยเขา ชื่อว่าอะไรก็สโลแวนนะ คือโค้ดอีกตัวหนึ่งก็สโลแวนมันก็จะได้มา 50,000 เพชรนะครับนี่คือนี่ครับเห็นไหมได้มาเยอะแล้วครับ ต่อไปถ้าเราอยากเอาดาบสุดเท่นะครับแต่ก่อนอื่นนี่สุดเท่ตรงนี้ครับนี่ก็คือดาบ Excalibur นะครับให้ไปไลค์กลุ่มนะครับผมก็ขอกด เฮ้ยไม่ใช่ leave ใช่ไหมเนี่ย leave นี่ครับก็ออกไปก่อนนะครับก็ไปกดไลค์หนึ่งทีนะครับ เอาอหย่างวะ เฮ้ย หรือเป็นเพราะ ID ไก่วะ คือถ้าไปกดไลค์แล้วใช่ไหมครับ แล้ว เราก็เอ๊ะเดี๋ยวมันต้องอย่างนี้นะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยต้อง favorite ใช่ไหม follow กดติดตาม กดไลค์ใช่ไหมเอ๊ะ Roblox มีปัญหาป่ะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปอีกทีครับ ตัวหลักผมก็ทำได้อยู่นะ เดี๋ยวเรากด AFK ก่อนนะครับเดี๋ยวมันโดนลากเข้าไปสู้ นี่ครับถ้าเราจะได้ นี่ครับปึ๊บนี่ครับก็ต้องขอไปออกไปอีกรอบนะครับ กดไปกดไลค์ดิเฮ้ยไลค์ไม่ขึ้น Roblox มีปัญหานะครับ ต้องไปกดไลค์ครับพอกดไลค์แล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ดาบสุดเท่มานะครับเป็นดาบ Excalibur นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผม AFK ก่อนนะครับพอได้เพชรแล้วมาใช่ไหมครับเราก็ ไปสุ่มผมขอสุ่มอาวุธก่อนนะครับเอาสัก นี่ครับเห็นไหมได้เพชรมา 40,000 แล้วมันน่าจะได้มา 50,000 นะครับโซโลแวนนี่มีเหมือนว่าผม พิมพ์ไม่ได้นะครับดังนั้นก็ แถมเอาดาบ ฟรีไม่ได้เอาอาวุธก่อนสัก10,000นะครับอันไหนก็ได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยว ผมจะสุ่มสัก10,000นะครับไปดูกันนะครับว่า จะได้อาวุธดีๆไหมนะครับ อะไรก็ได้ครับเอามาเถอะ <laughs> เอ้ย นะครับ เดี๋ยวซิจะได้ของดีไหมนะครับ เฮ้ยมัน ไม่มาเลยเว้ย เอ้ยได้ epic มานะครับเดี๋ยวผมขอ อีกสัก10,000กันนะครับ อ่ะให้เหลือสัก 20,000นะครับอ่ะ <laughs> จะมาเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่ครับ แล้วผมก็จะไปสุ่ม ability ต่อนะครับสัก10,000นะครับ จะได้มี skill หรือ ability ไว้ต่อสู้กับเขาได้นะครับ กลัวอย่างเดียวคือรีบอร์ดครับโอ้โห epic มันคือดาบอะไรวะเนี่ย ดาบเดี๋ยวเอาตัวนี้ครับมา ได้มาแล้วครับอะไรบัมมึงอ่ะบัม แล้วก็อัปเกรดแล้วเอ้ยลืมเหลือตังค์ไว้อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> คือถ้าระดับ mythic ถ้าใช้เพชรอัปเกรดนะครับมันจะใช้เยอะนะครับที่ผมเคยทำอธิบายไว้อยู่นะครับก่อนต่อไปก็ ไปตัว ability ก่อนนะครับ เผื่อได้โอ้ได้เกาะมาครับ ขอไหนก็ได้อะ เดี๋ยวขอสัก10,000ครับอีได้อะไรนี่ มันซุดเหรอไม่ใช่มันไม่ใช่ครับมันเป็นรองครับไม่ใช่หมัดซุดเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ ability ได้อะไรมา Hercules ยังไม่แรงเท่าไหร่อาครับ เอ้ยขอเอ้ย จะเหลือตังค์ไว้ตีดาบเนาะ เฮ้ย ขออีกสัก อุ้ยอะไรนี่เอานี่อันนี้ก็ดีอยู่ครับนี่ตัวนี้ครับไอ้อะไรนะ ability rune Thunder Law ครับ เอามาตัวนี้แหละแล้วก็ ผมก็จะ อัปเกรด ไป นี่ครับ 5,000 หรือ 7,500 โอ้โห เฮ้ยเปิดกล่องมาสนุกก่อน นี่ครับกล่อง ได้ตังค์เท่าไหร่ ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทันครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ผมก็จะอัปเกรดตัวนี้ก่อนนะ ability เนี่ยครับ Thunder Law ให้เต็มไปเลยครับจะได้รีเร็วๆนะครับมันจะรีไปจุดเกิดนะครับ ability ตัวนี้ แค่นี้ก็ได้มาแล้วครับงบประมาณแค่นี้นะครับนี่จากโค้ดที่ผมรวบรวมมานะครับมันจะมีโค้ดอีกนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปหามาให้ครับน่าจะหมดแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ ไอ้สโลแวนเนี่ย ไม่รู้พิมพ์ผิดหรืออะไรนะครับเดี๋ยว ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว เหลือตังค์เท่าไหร่เหลือเพชรเท่าไหร่ 3,000 โอ้ย ตีบวกค่าตีบวกพอไหม ดูทรงแล้วไม่น่าพอนะครับ โอ้ใช้ตั้ง10,000 มันถ้าจำไม่ผิดนะ10,000ไป 20,000 แล้วก็ 30,000 นะครับ มาไปกันเลยครับ หลังจากที่ กับผมได้ สุ่มโค้ดเติมเพชรแล้วนะครับแล้วก็เปิดได้ระดับ mythic นะครับดาบเขียวนะครับแล้วก็ ability level เต็มนะครับมาก็มาจัดเลยครับมา เฮ้ยเขามียาเมียด้วยเว้ย อ่ะเฮ้ยไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย ผมจะเดี๋ยวมันต้องถ้า ability ตัวนี้ต้องแบบมันต้องให้บอลเร็วหน่อยนะครับมันถึงจะเห็นผลนะ เฮ้ย ใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลยเดี๋ยวเร็วสักนิดนึงครับเอามีคนรี โอ้โหรีมีรีกันแล้ว2 คน เฮ้ยใครรีวะ เริ่มเร็วแล้วครับเดี๋ยวผมจะใช้แล้ว ไปทางนู้นก่อน ตาย ดู เดี๋ยวนะ นี่นะครับ หลักการง่ายนะครับ เราสามารถกดล่วงหน้าได้นะครับเพราะว่าระยะการตีได้เพิ่มแล้วนะครับเฮ้ยคนนั้นจะเป็น stand off ผมรีอีกรอบอุ้ยโอ้ตกใจครับถ้ามาเมื่อกี้กดไม่ทันนะ ใครเอ่ย ใครเอ่ยมาเดี๋ยวกดแล้วครับเอาเขากดก่อน คนไหนนะมันรี ฮึบกดไอ้นี่เอาไม่ได้ครับโอ้โหเขาจังหวะเขาตีไป <laughs> มันจะรีไปจุดเกิดนะครับไอ้ Thunder Roar Ability ที่ผม สุ่มได้มานะครับก็เอามาใช้เลยครับ รอครับรอครับเอาเขารีอีกแล้ว รีอีกรอบ UQ ยูริเห็นไหมครับนี่ผมได้ค่านะครับได้แต้มคิวขึ้นไหม อะไรวะเอาชื่อผมไม่คุ้นนะครับ G Toilet 101นะครับค่าไป3แล้วเห็นไหมครับนี่ <laughs> เอ้ยใกล้ๆเฮ้ยอะไร ง้างรอเลยครับผมนี่ง้างรอเลยครับ เหลือใครเนี่ยโอ้เหลือเยอะ1 2 3 4 5เหลือ5คนครับเฮ้ยอย่ารีนะครับอุ้ยผมไปก่อนครับ เดี๋ยวนะโอ้โหไซโคมาโอ้ยงานงอกละโอ้ย ลีอยู่ใกล้จุดเกิดเอาตีทันเฉย <laughs> เฮ้ยรีบไปตีก่อนครับก่อนจะโดนรี อยู่ไกลไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่4คนแล้วนะครับมา เดี๋ยวผมจะหันหน้าไปทางนี้ครับตรงกลางอะไปเลยไปไป <laughs> โอ้โหรีบไปตีก่อน เดี๋ยวเพื่อนกดรีเอ้ยไปไปไป อยู่สูงนะเดี๋ยวบอลรอให้บอลเร็วนะครับ ถ้าบอลเร็วนะมันจะนั้นครับ ผมเสียวเขามากดรีนะ ฮึบนี่เอ้ยยูคิววิทนี่ คนนี้มียาเมียหรือเปล่านะครับ stand off ส่งท้ายดีไหมไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมเลย5 วิ เดี๋ยวนะครับ มาแล้วครับ ฮึบลีตาย นี่ครับนี่เป็นยังไงครับนี่พลังไอดีไก่ตันนะครับไม่ได้ตันแบบไหนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะ ปิดก่อน สรุปนะครับโค้ดที่ผมเติมได้ตอนนี้นะครับที่ไปหามานะครับ1เลยครับ Sky 4นะครับเป็น map อีก map หนึ่งนะครับของทีมผู้พัฒนาแบบ SkyBall ครับโค้ดที่2ตัวต่อไปก็คือ SkyBall นะครับตัวต่อไปตัวที่3คือ G2G Gaming TV 6 นะครับ ถ้าใคร ไม่รู้นะครับกลัวพิมพ์ผิดไปก๊อปชื่อช่องนะครับ <laughs> เข้าไปได้เลยครับจะอยู่ ตรงไหนล่ะไม่ใช่ไอคอนสิมันเรียกอะไรไปตรงชื่อด้านหลังแอดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ G2G Gaming TV 6 นะครับ แล้วก็ ตัวต่อไปครับตัวที่4โค้ดตัวที่4ก็คือชื่อไผ่ป๊อกนะครับจากช่อง ทาง TikTok นะครับเนี่ยครับอันนั้นก็ถ้าใคร กลัวพิมพ์ไม่ถูกนะครับไป search ใน TikTok เลยครับเจอแน่นอน แล้วตัวต่อไปตัวที่5สุดท้ายครับอันนี้ผมเติมไม่สำเร็จนะครับถ้าใครไปเจอผู้พัฒนาที่มีค้อนอยู่ข้างหน้าชื่อนะครับลองไปถามเขาดูนะครับว่าสโลแวนมันเติมไม่ได้นะครับทั้งที่ผมอ่ะเคยเติมไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นชื่อช่องของดาว TikTok นั่นแหละครับ <laughs> ต้องพูดว่าดาว TikTok นะครับเพราะว่าผู้ติดตามทั้งไผ่ฟ็อกหรือสโลแวนเนี่ยเขาเยอะนะครับใน TikTok นี่ครับก็มีอยู่5โค้ดนะครับที่ผมได้เติมได้นะครับส่วน ไอ้โค้ดสโลแวร์เนี่ยโค้ดสโลที่ชื่อสโลแวร์ที่ชื่อทางช่องเขาเนี่ยปรากฏว่าผมเติมไม่ได้ครับก็ไม่รู้เป็นไรนะครับลองเติมดูนะครับอาจจะได้ก็ได้นะครับแล้วต่อไปก็ถ้าใครอยากได้ดาบเท่ๆตรงนี้นะครับดาบ Excalibur นะครับ ก็ให้ไปกดไลค์แล้วก็กดเข้ากลุ่มแล้วก็มากดดึงก็จะดึงได้นะครับผมก็ยังงงอยู่ทำไมผมดึงไม่ได้นะครับไอดีไก่ผมเนี่ย นี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ map SkyBall นะครับวิธีเอาโค้ดฟรีมา เสริม option ของเรานะครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวส่งท้ายด้วย ไปลุยส่งท้ายครับมา ไป เจอพลังไอดีไก่ตันนะครับ เอ้ยเขาไปตีก่อน เดี๋ยวผมไปรีใกล้ใกล้ๆกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ เร็วละ จะเอตัวเองเฮ้ยตีได้เว้ย <laughs> โอ้ย ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิต ability อะไรนะ Thunder Road นะครับอัพเต็มแล้วนะครับ จะให้เห็นเลยครับเป็นยังไงนะครับแต่หลังๆเขาเริ่มรับได้นะเพราะว่าระยะการตีมันไกลขึ้นนะครับเล่นง่ายกว่าเดิมเริ่มเร็วแล้วครับเอากำลังจะกดเลย ต้องคอยดูไว้นะเพราะว่าเขาสามารถหันหน้าแล้วตีได้เลยนะครับ บางคนเขาโดนๆอยู่บางทีสับขาหลอกรับโยกขวาอย่างเงี้ยนี่แบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวผมโยกให้ดูก็ได้ มัวแต่จะรอโยกครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยว อยู่ป่าแล้วครับ <laughs> อยู่ป่า เดี๋ยว รอเร็วอีกนิดนึงนะครับโอ้เขาปาอาวุธ ability ตัวปาอาวุธผมใช้บ่อยครับ ตีใส่ใครวะน่ะมันไปอยู่ในป่า โอ้ยบอลไม่เร็วเลยเดี๋ยวนะ กดใช้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะไม่ใช่อะไร รอก่อนรอก่อน เฮ้ยไซโคไปทางนู้นไป มาเหลือ3 วิ โอ้มีปลารีบปลาเกินมันต้องให้ใกล้ตัวก่อนนะครับปลาใช่ไหมเอาไปเอาไป ปลานักใช่ไหมเอาไปนี่ต้องหันแบบผมนะครับเอาไปอีกชอบปลานักใช่ไหมเอ้ยหลีตายเอาไม่ตายเว้ยเปลี่ยนคน เปลี่ยนคน ไปกลางเลยเอาไปกลางไปกลางเฮ้ยเขาโยกไปทางนู้นไป เอาไปข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่ได้เตรียมพร้อมนะครับดูจากอาการก็รู้เลยครับแล้วไปอยู่ใกล้เกินไปเขาจะตีไม่ทันครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับเพิ่มความสนุกสนานนะครับเฮ้ยเฮ้ยไม่ เห็นชะตาแล้วผมกดรีไม่ทัน โอ้ย คือเมื่อกี้ ผมคิดแล้วแต่กดไม่ทันครับ คือเราต้องรีบอลออกไปก่อนเลยถ้าเขาปาอาวุธมา ปาอาวุธนี่มันจะเน้นได้แรกๆนะครับเดี๋ยวขอส่งท้ายครับตาส่งท้าย สำหรับ ID เพิ่งสมัครใหม่สำหรับผมนะครับเอามาเติมโค้ดให้ดูเลยนะครับนี่ครับที่รวบรวมโค้ดมานะครับ เฮ้ย ยังมีอยู่นี่ชนะมาแล้วครับเนี่ยก็เอาเพชร 3,000 อัปเกรดอะไรได้มั่ง เพิ่มความเร็วอาวุธนะครับ 10,000ไม่พอ เฮ้ย กดไปเลยเอาโอ้โหเอา เฮ้ย ผมต้องเอารอไว้กดถ้าเขาคว้างอาวุธมาต้องกดรีบอลออกไปเลยครับ รู้แล้ว เดี๋ยวไว้ใช้แก้ทางครับใช้ตัวนี้แหละเพราะว่าผม มี ability แค่ตัวนี้นะครับ เฮ้ยมีปาอาวุธด้วยเว้ยบอลไม่ค่อยเร็วนะ น่าจะหมัดเฮอร์คิวลีสมั้ง ผมเดานะ นี่คนถือเคียวใช่ไหมได้เฮ้ย ไปไกลเลย อุตส่าห์จะกดรอเลยครับ อืดเอาเขาง้างไม่ทันครับบอลช้าเกินไปอ๋อเจอซ้ำมันน่ะตายครับ เดี๋ยวเราต้องกันหน่อยครับ บินออกจากตรงนี้ก่อน อยู่ไกลไว้ก่อนครับ เอ้ยอะไร เอ้ยโยกเหรอไปกลางหน่อย เอาดันไปท้ายนั้นเขาคูดาวไวกว่าเนี่ย ป่าวุธมาเปล่าไหม อย่างนี้ต้องชิง stand off ก่อนนะครับเดี๋ยวนะ ผมต้องดูไกลก่อน ป่าไหม ยัง เอ้ยยังไหวต้องเข้าไปแล้วครับ ไปครับจัดจัดจัดโอ้ยตัวแตก ไม่รู้ปาอาวุธมาด้วยเปล่าครับ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าต้องเข้าไป stand off นะครับเมื่อกี้ถ้าเรายิ่งอยู่ไกล บอลมันยังไม่เร็วมากนะถ้าเขาปาอาวุธมาผมจะเสียเปรียบนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ โค้ด map SkyBall ครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับเอามาต่อ ก็จัดส่งท้ายนะครับ ไปยัดหน้าครับยัดหน้า เอ้ย ยัดหน้า ยัดหน้า เอ้ย เดี๋ยวส่งท้ายด้วยตานี้นะครับ ผมรอกดเลยผมนี่รอกดเลยครับ เอ้ยอยู่ต่ำเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันจะมองบอลไม่เห็น ปาเร็วไป ผมเล่นบ่อยครับปาอาวุธจะรู้ แล้วถ้าอาวุธยังไม่กลับมาหาเราบางทีมันจะตีไม่ทันนะครับ ไม่รู้เป็นบั๊กของแมปหรืออะไรนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจ จุดบอดของการใช้ ability ปาอาวุธนะครับจะมีจุดบอดเลยนะครับ เฮ้ยมาไกลไป โอ้ยโอ้ยหลีแล้วเด้งเข้าหน้าตัวเองพอแล้วครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ โอ้จะรีแกล้งเขาปรากฏว่าเด้งเข้าตัวเองนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ถ้าสนุกและชอบใจอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจและกดกระดิ่งด้วยนะครับ